สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาล ช่วงนี้เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่จังหวัดของเรายังมีผู้ติดเชื้อจากโรคโควิดนั้นเพิ่มขึ้นอยู่ทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้ หนูเรียน หน่วยสัตว์โลกน่ารัก หน่วยสัตว์โลกน่ารักจะมีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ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 แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น ในวันนี้คุณครูก็มีเพลงบ้านของสัตว์มาแนะนำให้กับเด็กๆค่ะ เพลงบ้านของสัตว์นะคะ แต่งโดยคุณศรีนวลรัตนสุวรรณค่ะ บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าครอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าครอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง จากเพลงบ้านของสัตว์นะคะ เรามาดูกันสิคะว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้าง นก ผึ้ง มด จะอาศัยอยู่ในรัง ต่อไป เป็ด ไก่ หมู จะอาศัยอยู่ในเล้า ต่อไป ม้า วัว ควาย อาศัยอยู่ในครอก สุดท้าย กระต่าย กระรอก จะอาศัยอยู่ที่โพรงค่ะ เรารู้จักบ้านของสัตว์กันแล้ว ต่อไป เรามาดูกันสิว่าจะมีสัตว์อะไรอีกบ้าง โดยคุณครูก็จะแบ่งเป็น สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เรามาดูสัตว์บกกันเลยค่ะ สัตว์บกนะคะก็จะอาศัยอยู่บนบก ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าค่ะ จากรูปภาพนะคะก็จะมี แมว สุนัข ลิง สิงโต แกะ แล้วก็ช้างค่ะ ที่จริงแล้วสัตว์บกเนี่ยมีมากมายหลายชนิดมากเลยนะคะ คุณครูแค่ยกตัวอย่างมานะคะ เอ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า สัตว์บกจะทานอะไรเป็นอาหาร สัตว์บางชนิดก็จะทานหญ้า ทานพืช ผลไม้ หรือสัตว์บางชนิดก็จะทานเนื้อค่ะ อย่างเช่น สิงโต หรือว่าเสือนะคะ ต่อไปเรามาดู สัตว์ปีก สัตว์ปีกก็จะมีทั้งสัตว์ที่บินได้แล้วก็บินไม่ได้นะคะ สัตว์ปีกนะคะก็จะมี นก มีไก่ มีเป็ด รวมถึงนกกระจอกเทศหรือว่าเพนกวินก็เป็นสัตว์ปีกด้วยนะคะ แล้วสัตว์ปีกก็จะรับประทาน ผลไม้ผักหรือว่าเศษอาหารนะคะ ต่อไปเรามาดู สัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็จะอาศัยอยู่ในน้ำและสามารถหายใจในน้ำได้ด้วยนะคะ สัตว์น้ำก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น มีเกล็ด มีครีบ มีหนวด จากภาพนะคะก็จะมี วาฬ ปู ปลาหมึก ปลา และม้าน้ำค่ะ อาหารของสัตว์น้ำนะคะก็จะมีสาหร่าย หรือว่าปลาขนาดเล็กค่ะ ต่อไป สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเกล็ดนะคะที่ปกคลุมไว้ค่ะ อย่างเช่น จระเข้ งู หอยทาก และอาหารของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะมีแมลง พืช หรือสัตว์บางชนิดก็จะทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ จากที่เราได้เรียนมา ก็จะมีสัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลาน เดี๋ยว